ผู้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน รวมไปถึงกลุ่มที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เตรียมรับเงินเราชนะในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือ 28 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ก็จากการที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบ สนับสนุนวงเงินสิทธิ์เพิ่มเติม ให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ภายใต้โครงการเราชนะคนละ 1,000 บาท เป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์ รวมเป็นเงิน 2,000 บาท ซึ่งท่านสามารถใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 และสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะ ที่ได้รับวงเงินสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง 2 งวด ก็คืองวดวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 และงวดที่ 2 ในวันนี้ก็คือ 27 พฤษภาคม 2564 ไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับประชาชนกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน ท่านจะได้รับการโอนวงเงินสิทธิ์งวดที่ 2 จำนวน 1,000 บาท ในวันพรุ่งนี้ก็คือ 28 พฤษภาคม 2564 ค่ะสำหรับวันนี้ช่อง OM Channel ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและรับข้อมูลข่าวสารดีๆทางช่อง OM Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ